สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาแล้วนะคะ หลังจากห่างหายไป 2 วันเนื่องจากว่าขี้เกียจนอนอยู่บ้าน <laughs> เกียจไม่ขี้เกียจก็ทอดกุนเชียงกินละกันเนาะเอาเป็นว่าง่ายดี <laughs> วิธีที่เราจะทอดนั้นก็คือเราทอดน้ำนะคะ เพื่อไม่เพิ่มไขมันในเลือด กินกุนเชียงอย่างปลอดภัยเจ้านี้เราคัดมาแล้วนะ เป็นเจ้าโปรดในดวงใจไม่เหม็นเหินแน่นอนไปดูกันเลย เมนูอีกหนึ่งเมนูที่เหมาะกับคนขี้เกียจแบบเรานั้น ต้มเลือดหมูค่ะ ขี้เกียจมากแกงถุงไปเลยจ้ะเดี๋ยวก่อนนะ จำตำลึงที่เราเก็บตอนนั้นได้หรือไม่ เพิ่มไฟเบอร์ให้ลำไส้ไปเลยสิคะ ต่อด้วยเต้าหู้ไข่แบบจุกๆ เป็นคนที่ชอบกินเต้าหู้ไข่มากเวอร์ อะไรก็ใส่ใส่ลงไป ภูมิใจตอนกินตำลึงที่เราปลูกเองนี่แหละ <laughs> แปะลิงก์กุนเชียงให้เพื่อนๆแล้วนะ เผื่อใครอยากไปตำก็ตามได้ <laughs> ไปดูใน showcase เราก็ได้เนาะ แล้วนะคะสำหรับกุนเชียงทอดน้ำและต้มเลือดหมูใส่ตำลึงเพิ่มเต้าหู้ไข่ ขอให้เพื่อนๆ enjoy eating นะคะ มีความสุขสุขภาพดี วันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย